สวัสดีครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาดูรถที่เขา ดามคัชซีนะครับ ถามว่าทำไมเขาต้องดามคัชซีกันด้วยในยุคนี้ จริงๆแล้วการดามคัชซีเนี่ยนะฮะมันจะช่วยเพิ่ม ความแข็งแรงให้กับคัชซี เพราะตัวคัชซีเองเนี่ยนะครับก็ มีความหนาไม่เท่าไหร่ ดูความหนาของคัชซีนะฮะ ไม่แน่ใจว่ากี่มิล แต่ว่าเหล็กที่เขาเสริมหรือว่าเหล็กที่เขาเอามาดามคัชซีเนี่ย ค่อนข้างที่จะหนาแล้วก็ใหญ่กว่า ตัวคัชซี ประมาณ 2-3 เท่าตัวเลยก็ว่าได้ วิธีการดามของเขาก็คือ ใช้เหล็กแผ่น นะฮะ ให้หน้าความกว้าง เท่ากับคัชซี สมมติว่าคัชซีเรากว้างขนาดนี้ใช่ไหมครับ เราก็หาเหล็กแผ่นที่มีความกว้าง พอๆกัน หรืออาจจะเล็กกว่านิดนึงเพื่อจะวางแล้วจะได้มีเนื้อเชื่อมได้นะฮะ เขาก็จะใช้เหล็กแผ่น แล้วก็ใช้วิธีการเชื่อมเอาใช้วิธีการเชื่อม บางคนเขาก็เชื่อมหมดเลยก็มีนะยาวเลยเดินยาวแต่บางคนก็เชื่อมเป็นจุดๆ คันนี้นี่เป็นรถเก่า เขาก็จำเป็นที่จะต้องดามเหมือนกัน แล้วก็มีการต่อเติมให้ยื่นออกไปอีกนิดนึง เพื่อ จะใส่กระบะดัมนะครับรถคันนี้ในอนาคตจะเป็นรถดัมนะฮะ นี่ครับจุดดามของเขาก็จะ เชื่อมเป็นจุดๆไป ค่อยๆไล่ไปทีละจุดสองจุดไปเรื่อยๆนะครับ ดามมันเรื่อยดามมันเรื่อยดามมาถึงนี้ เนี่ยครับ เพิ่มความแข็งแรงให้กับคัชซี เพราะว่าบางทีรถบรรทุกหนักๆบางทีคัชซีอาจจะหักได้ ก็ดามให้แข็งแรงไว้มันก็ดีครับ เขาดามยาวไปนู่นเลยครับ เพิ่มความแข็งแรงให้กับคัชซี ก็เชื่อมด้านนอกเชื่อมด้านใน ข้างบนก็สามารถดามได้นะครับ ก็แล้วแต่เนาะ บางคนก็ดามบนดามล่าง บางคนก็ดามข้างๆด้วยให้มันหนาตึบไปเลย แต่ว่า บางคนก็ไม่อยากจะดามทั้งหมดเพราะอะไรเพราะว่าถ้ายิ่งดามทั้งหมดเลยเนี่ยนะฮะ ตีเป็นกล่องมาเลยเนี่ยมันจะทำให้น้ำหนักรถเยอะขึ้น มันก็จะทำให้มีปัญหาได้ถ้าเกิดว่า รถเราจะเอาไปบรรทุกของ แล้วน้ำหนักตัวรถเรามันเยอะเนี่ยนะฮะ อย่างเช่นสมมติผมยกตัวอย่างให้ฟังว่า รถดัมเนี่ยนะฮะ บางทีเข้าไปบรรทุกดินเนี่ย ก็จะมี บรรทุกดินบรรทุกหินบรรทุกทราย ถ้าเกิดไปบรรทุกหินหรือบรรทุกทรายที่จะเอามาขายเนี่ย เขาก็ไม่สามารถที่จะใส่หินเยอะออกจากโรงโม่ได้เพราะว่าโรงโม่ หรือว่าโรงที่เขาขายหินขายทรายเนี่ยนะฮะบางโรงเนี่ยคือเขาไม่ให้รถ น้ำหนักเกินออกมาจากโรงโม่ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวตำรวจจับขึ้นมายุ่งนะครับ โรงโม่เขาก็จะมีความผิดด้วยนะฮะเขาจึง ต้องขาย ดินหรือหินหรือทรายในจำนวนจำกัด เพราะฉะนั้นรถเหล่านี้ เขาจึงปรับแต่งเพื่อไม่ให้มันมีน้ำหนักเยอะด้วยนะครับมันก็มีส่วนนะ ผมจะพาเพื่อนๆมาดูการดามคัชซีของคันนี้ฮะ เนี่ยครับเขาก็จะเชื่อมเป็นจุดๆเลย ใช้เหล็กหน้ากว้างเท่ากับคัชซีด้านบนนี่แหละ เนี่ย แล้วก็วางทาบลงไป แล้วก็เชื่อมเป็นลอนเป็นลอนเป็นลอนไปเรื่อยๆเพื่อเพิ่มความแข็งแรง คันนี้เขาก็ดามอยู่ หลายจุดอยู่เหมือนกันก็เชื่อมไปเรื่อยๆนะฮะ แล้วก็ รถคอกบางคันหรือว่ารถในยุคปัจจุบันเนี่ย ที่เขาไม่ได้ใส่ลูกยางค้ำเพลาเนี่ยนะฮะ บางทีคัสซีเนี่ยลงไปนั่งกับตัวเพลาก็มี นะครับก็ทำให้เป็นสาเหตุของเพลาหักได้ ถ้าเพลาอ่อนเพลาไม่แข็งแรงขึ้นมา หรือว่าน้ำหนักรถเยอะขึ้นมาเนี่ยนะครับ เพลาก็อาจจะหักได้ แต่ถ้ามีลูกยางกันกระแทกก็จะดีนิดนึงเพราะลูกยางกันกระแทกก็ จะช่วยให้ ผ่อนหนักเป็นเบาได้นะครับ การกระแทกก็จะนุ่มนวลกว่านิดนึง ถ้าเหล็กก็เหล็กกระแทกกันนี่ก็โอกาสคดโอกาสงอก็มีสูงนะครับ แต่ก็ขึ้นอยู่กับเจ้าของรถนะว่าเขาจะปรับแต่งแบบไหนอย่างไร นะครับก็แล้วแต่สเปคของคน ชอบนะฮะ บางคนก็ต้องการให้รถย่อลงไปเยอะๆก็คือถ้าใส่ลูกยางแล้วมันจะค้ำนะครับมันจะค้ำเพลาก่อนอย่างเงี้ยรถก็ย่อลงไปไม่ได้ดั่งใจเขาก็จึง ไม่ต้องมีลูกยางกันกระแทกไปเลยก็ได้ ก็มีข้อดีข้อเสียต่างกันนะครับ คันนี้ก็ ดามคัชซีแล้วก็ต่อด้านท้ายออกมาอีกนี่ ก็ใช้ เหล็ก เป็นเหล็กกลางต่อออกมาเลยก็ได้หรือว่าใช้เหล็กเอามาพับก็ได้นะครับ ต่อออกมานิดนึงเพราะว่าคันนี้จะต้องเป็นรถดัมแบบนู้นครับ เขาจึงจะต้องต่อ คัชซีออกมา คัชซีเก่าอาจจะอยู่แค่นี้ของเก่าก็ผุพังหมดละ ก็ตัดแล้วก็ต่อเข้าไปใหม่ คันนี้ก็จะมีเพลาลอยมาสำเร็จเลยนะครับ แต่ช่วงล่างเนี่ยเดี๋ยวเขาจะต้องปรับแต่งใหม่ กว่าจะเป็นรถดำได้หนึ่งคันนี่ก็โหไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะ เขาเรียกว่าปรับแต่งเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ คันนี้ใส่เพลาลอยเสร็จเรียบร้อย เพราะว่าซื้อมาก็มีเพลาลอยอยู่แล้วครับเป็นน็อตใหญ่นะแปลงนิดนึง ก็ดัดแปลงนะฮะ เพลาลอยหัวสั้นแต่แปลงเป็นน็อตใหญ่ เดี๋ยวก็เอามาล้างขัดสีฉวีวรรณกันใหม่ คันนี้ก็เอาไปปะผุมาเรียบร้อยแล้วนะฮะ นี่ ปะผุเก๋งมาเรียบร้อย ผมจะให้ดูนะครับ คันนี้เขาปะผุมาอย่างสวยเลย เพราะว่ารถที่ซื้อมาเนี่ยนะครับถ้าเป็นรถเก่าเราก็ต้องเอามาปรับแต่งกันนิดนึงเนาะเปลี่ยนพื้นใหม่ ปะผุพื้นใหม่นี่ พอใส่เหล็กใหม่เข้าไปแล้วทีนี้ก็ใหม่หมดแล้วครับนะฮะไม่มีเก่าละ <laughs> เนี่ยดูดิ ทุกชิ้นส่วนก็ค่อนข้างที่จะใหม่นะ เปลี่ยนให้ดี นะครับปะผุให้ดีพูดง่ายๆว่าพอปะผุให้ดีปะผุให้สวยเนี่ยนะฮะ รถก็ใช้งานได้อีกนานแสนนานเลยนะฮะ คันนี้เขาซื้อมาแค่60,000นะที่ผมเคยรีวิว แล้วก็มีใครหลายคน <laughs> แซวกันมาใหญ่เลยว่ารถเขาขโมยมาขายหรือเปล่าไม่แล้วครับบ้านเขาอยู่ติดกันครับ เขาขายให้คนข้างบ้าน <laughs> ไม่ใช่รถขโมยมาขายนะครับ แล้วก็เขาขายจริง ในราคาแค่60,000 บาทเอง สวยงามฮะ เจ้าของเอาไปปะผุมาเสร็จเรียบร้อยในอนาคตก็จะทำเป็นรถดำเขาก็ยกเก๋งขึ้นด้วยนะ เข้าไปอู่ แล้วก็ใส่ ชุดยกมานิดนึงใส่ตัวรองยกนะครับ เก๋งเขาก็จะมีตัวรองยกมาประมาณนิ้วครึ่ง เนี่ยครับ เปลี่ยนน็อต เก๋งใหม่เปลี่ยนน็อตร้อยให้ยาวกว่าเดิม แล้วก็ ใส่ตัวยกขึ้นไปประมาณนิ้วครึ่ง เก๋งเนี่ยน่าจะมีอยู่6จุดนะฮะที่จะต้องใส่ตัวยกขึ้นไปอย่างนี้ นะครับ น่าจะมีอยู่ประมาณ6จุดได้ เนี่ยแต่ละจุดก็จะ อยู่ตรงเนี้ยนะครับ จะใส่ตัว ยกสูงขึ้นไปอีกนิดนึง เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเป็นรถดำทรงสูงแล้วเนี่ยนะครับ มันก็จะดู สูงขึ้น อีกหน่อยหนึ่ง ผมจะพามาดู ด้านในของเก๋ง ที่เขาไปปรับแต่งมา เข้าอู่ไปแล้วก็เอาไป เปลี่ยนพื้นมาใหม่ ปะผุได้หมดครับนะฮะเปลี่ยนพื้นใหม่ได้ช่างเดี๋ยวนี้เก่งๆนะครับตัวนี้ก็จะเป็นน็อตที่ยึด ตัวเก๋งนะครับ ในอนาคต ผมจะมาถ่ายให้ดูคันนี้ ก็เริ่มตั้งแต่ยังเป็นรถที่ ต้องมาปรับแต่งเรื่องกัน ปะผุก่อน ดามคัชซี แล้วก็จะมีการ วางกระบะดำ กระบะดำก็ทำเกือบเสร็จแล้วครับ ขั้นตอนนี้อยู่ในกระบวนการขั้นตอนดามคัชซีก่อนนะฮะ พอเขาดามคัชซีเสร็จ อีกไม่นานก็จะต้องเอาเข้าไปในอู่แล้วก็ ใส่ดัม ใส่กระบะ วางชุดไฮดรอลิกเข้าไป ปรับแต่งเยอะอยู่พอสมควรนะครับนะฮะ รถคันหนึ่งนี้ก็ตก ผมว่าน่าจะอยู่ระดับ 200,000 กว่าๆได้นะครับ ถ้าไม่รวมตัวรถนะผมว่าก็ อยู่ในการปรับแต่งนี้น่าจะอยู่ประมาณ 150,000 ได้ ถ้ารวมตัวรถด้วยก็ 200,000 กว่าไป แล้วแต่เราจะซื้อมาแพงหรือซื้อมาถูก นี่นะครับนะการดามคัชซี ถามว่าทำไมต้องดามด้วย เพื่อต้องให้มันแข็งแรงนะครับ เจ้าของอยากจะให้มันแข็งแรงขึ้นเราก็ต้องดามคัชซีช่วยกันนิดนึง รถคันนี้ก็เป็นรถของช่างนัดครับ เดี๋ยวในอนาคตช่างนัดก็จะทำรถดัมเหมือนกัน ก็คอยติดตามชมนะครับเรื่องดามคัชซีก็เป็นสิ่งที่จำเป็นนะครับแต่บางคนถามว่าเอ๊ะรถผมยังใหม่อยู่เลยนะคัชซีมันจะหักไหม ผมตอบไม่ได้นะฮะเพราะว่าบางคนบรรทุกน้ำหนักไม่เท่ากัน ถ้าบรรทุกน้ำหนักไม่เกิน4 ตันเนี่ยผมคิดว่านะ ไม่ต้องดามก็ได้นะครับ แต่ก็ขึ้นอยู่กับการขับของคนขับอีกแหละ ถ้าเกิดว่าคนขับขับโหด คนขับขับแบบว่าโอ้โห ไม่สงสารรถเลยเนี่ยนะฮะ รถมันก็พังหมดคัสซีก็มีโอกาสหักได้โอกาสงอได้แต่ถ้าเกิดว่าเราขับไม่โหด ขับไม่ลูดขับไม่ลุยจนเกินไปเนี่ยนะครับผมว่า ไม่ต้องดามมันก็น่าจะทนได้นะฝากไว้ด้วยครับชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์และก็กดติดตามด้วยนะครับ บ๊ายบายรักนะจุ๊บจุ๊บบ๊ายบายครับ